สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็น อี พี แรกเลยนะที่เราจะมาเปลี่ยนโฉมบ้านหลังนี้กันนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบทำเรื่องของการรีโนเวทบ้านเนาะสำหรับใครที่ติดตามเพจอยู่นะคะ แฟนเพจทุกๆคนก็ติดตามด้วยแล้วกันนะว่าการแปลงโฉมบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะ คือตอนนี้จะเห็นว่าบ้านหลังนี้มันจะเป็นสไตล์ loft เนาะก็จะเป็นแบบ modern loft ไหมพี่ เป็น modern loft เลยไหมหรือว่าเป็น loft เฉยๆเป็น modern loft นะคะ
ก็ modern ครับไม่ได้ loft
ซึ่งค่อนข้างที่จะหาคนที่ชอบหรือว่าอินกับสไตล์ loft เนี่ยค่อนข้างที่จะยากเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะแบบมาอินเทรนด์กันนิดนึงนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนบ้านหลังนี้จากสไตล์ loft ที่ค่อนข้างดิบนิดนึงแบบนี้ให้เป็นสไตล์แบบมูจินิดๆนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์แบบมินิมอลคาเฟ่ได้ยังไงนะคะ ก็วันนี้เราก็มาพร้อมกับพี่ชายนะคะ ซึ่งเป็นสถาปนิกเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะเราควรต้องมีทางวิศวกรด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาดูโครงสร้างเนาะว่าบ้านแต่ละหลังหรือว่าทาวน์เฮาส์แต่ละแต่ละหลังเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ทุบได้ไหมต่อเติมได้ไหมนะคะ รับน้ำหนักอะไรใดๆได้ไหมหรือว่าถ้าเราจะทำคานยื่นออกมาอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะคะ ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในโครงการอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีการขออนุญาตทางโครงการนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทางอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอยู่อย่างต่างจังหวัดก็จะต้องมีการขออนุญาตทางเทศบาลให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ให้พี่สถาปนิกนะคะได้อธิบายว่าเอ่ออย่างบ้านหลังนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
อ่า
ออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับก็อันดับแรกนะครับก็คือทางเจ้าของเนี่ยต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มในส่วนของชั้นสองนะฮะก็เราก็จะทำเป็นระเบียงชั้นสองนะครับแล้วก็ในส่วนของระเบียงชั้นสองเนี่ยจะเป็นระเบียงพักผ่อนซึ่งมีอ่าเป็นทำห้องขึ้นมาอีกหนึ่งห้องนะฮะเป็นสำหรับห้องสำหรับพักผ่อนนะครับแล้วก็รูปแบบก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบของมูจิเหมือนกันหลังคาก็จะเป็นหลังคาทรงทรงแหลมทรงโมเดิร์นนิดๆนะฮะแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกอ่าไม้ไม้เทียมนะครับแล้วก็เน้นการเปิดโล่งของของการใช้งานชั้นสองนะครับเป็นเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อน
ค่ะ
นะแล้วก็ส่วนของชั้นล่างเนี่ยก็จากเดิมเนี่ยจอดรถสองคันนะฮะเราก็จะปรับเปลี่ยนใหม่อาจจะให้เหลือจอดรถแค่หนึ่งคันนะครับในส่วนนี้แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นห้องห้องขึ้นมาหนึ่งห้องอาจจะเป็นห้องพักผ่อนนะครับอาจจะเป็นกระจกลักษณะกระจกของอ่าทรงโค้งหรือทรงกลมอะไรนะครับให้ให้เข้ากับสไตล์ที่ที่ทางเจ้าของเขาต้องการนะครับแล้วก็ก็จะต่อเนื่องเข้าไปในส่วนของตัวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ให้ภาพลักษณ์ของตัวบ้านเนี่ยมัน ดูดูดูน่ารักดูโอขึ้นนะครับแล้วก็
เปลี่ยนลุค อ่าฮะ ดูตะมุตะมิมากขึ้นใช่ไหมคะพี่อ่ะก็คือจริงๆบ้านหลังเนี้ยค่ะมันจะมี
ใช่
อันนี้เรียกว่าจะเป็นเป็นจุดบอดนิดนึงละกันสำหรับสำหรับตัวตัวเราเองนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราคิดว่าบ้านหลังนี้มันจะไม่มีพื้นที่โถงที่เอาไว้สำหรับรับแขกที่เราอาจจะไม่ได้สนิทมากนะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยอยากจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการรับแขกที่เราอาจจะไม่ได้สนิทใจมากที่จะให้เดินขึ้นไปชั้นสองซึ่ง บ้านหลังนี้บริเวณชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ โซฟาแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้รับแขกได้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะให้ บางคนอย่างเงี้ยค่ะที่เราไม่ได้ไม่ได้สนิทมากขึ้นไปชั้นสองนะคะเราก็เลยคุยว่าถ้าเราจะปรับตรงนี้ออกมาให้กลายเป็นเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเกี่ยวกับของการ รับแขก ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ